สวัสดีครับพบกับผมนัทพงศ์มุทองเกษตรพิทักษ์โลกครับมาอยู่ในไร่้าวโพดครับสวัสดีครับจ้าสวัสดีจ้าแนะนําตัวก่อนครับชื่อสายใจผลบุญจ้าพี่สายใจไร่กาวโพดตรงนี้อยู่เขตตาบลอาเภอจังหวัดอะไรครับตําบลบ้านตึกอําเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยจ้าไร่กาวโพดของคุณพี่นะครับกี่ไร่ครับสิบแปดไร่จ้าสิบแปดไร่เนาะอันนี้กาวโพดอาหารสัตว์ใช่ไหมครับจ้านะครับตอนนี้กําลังเป็นฝักเลยครับ จ้านี่เพิ่งจะได้สองเดือนตั้งแต่หยอดมานี่ก็แรงจัดเลยัวหน้าครับแรงจัดเลยเจอแรงจัดเลยจ้านะครับตั้งแต่สีโฟทีคั้งแรกก็เขียวครับส่นไส้ปุ๋ยรองพื้นไปแค่ครั้งเดียวสีโฟทีมาสองระยะแล้วจ้ะอ่าฉีดไปสองครั้งแล้วจ้าใส่แค่ปุ๋ยรองพื้นจ้านะครับเขียวทนแรงแบบนี้ถูกใจไหมฮะถูกใจจ้า ถูกใจเนาะนะครับแล้วฝักที่ออกมาเป็นไงบ้างครับเริ่มเริ่มจะดีแล้วจ้ะนะครับอีกสักเดือนหนึ่งก็คงจะได้ผลผลิตจ้ะอืมนะครับเพราะว่าเราก็รอยฝักมันอวบอ้วนใหญ่กว่านี้เนาะนะครับอ่าอีกประมาณเดือนหนึ่งก็จะเก็บผลผลิตจนะครับคิดว่าผลผลิตนะครับน่าจะดีกว่าปีที่ผ่านมาไหมครับจ้ะคงจะดีกว่าอืมนะนะครับแล้วเอาโฟทีมาใช้เนี่ยนะครับ คิดว่ามันแพงไหมโฟทีเนี่ยก็ถ้าเราคํานวณแล้วไม่น่าแพงจ้ะไม่แพงจ้ะไม่แพงเนาะจ้ะนะครับแล้วตรงเนี้ยนะครับฉีดไปทั้งหมดกี่ซองฮะฉีดไปสองซอ,องสองซองจ้ะกับกี่ไล่สิบแปดไล่สิบแปดไล่คือว่าขังหนึ่งนี่หนึ่งซองครับแล้วก็อีกสิบแปดไล่ รอบสองนี่ก็อีกหนึ่งซองอืมสองครั้งเนี่ยหมดไปแค่สองซองเจ้สองซอง,อ,งอ่าเดี๋ยวฉีดอีกก็แค่อีกแค่ซองเดียวเจ้โอเคเลยนะครับก็ถือว่าประหยัดเนาะลดต้นท <ไป S 1> ุนนะครับเพราะว่าใส่แค่ปุ๋ยรองพื้นเองครับแล้วข้าวโพดก็ผ่านวิกฤตแล้งมาเรียบร้อยแล้วครับจ้โอ้โหนะครับนะครับดีใจด้วยกับพี่สายใจครับที่ทาข้าวโพดนะครับอ่าสุดยอดจริงๆนะครับที่มีผลลัพธ์แบบนี้ผมนันทพงศ์ทองเกษตรทั้งโลกลาไปก่อนสวัสดีครับ